ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายแม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้นด้วยเสียงกล่าว ขออำนวยพรสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ความสดชื่นแจ่มใส ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการขอจงบังเกิดมีแด่เพื่อนร่วมชาติร่วมสังคมเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย และท่านผู้ใฝ่บุญใฝ่กุศลผู้แสวงหาคุณงามความดีทั้งหลายโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ วันพระ ได้เวียนมาบรรจบครบรอบ อีกวันหนึ่ง วันแห่ง ปาราณสี วันพระจันทร์เต็มดวง เป็นวันเพ็ญพอดี เมื่อเช้า หลังจากตื่นขึ้นตอนดึกๆได้พาหมู่คณะ พระภิกษุสงฆ์องค์สามเณร ตลอดทั้งอนาคาริกะ ผู้ใฝ่ธรรม มารวมกันเจริญสมาธิภาวนาตามปกติ ตั้งแต่ตีสอง อากาศในยามดึกเงียบสงัดเมื่อคืนนี้ปราศจากฝน พระจันทร์เต็มดวงส่องสว่างเจิดจ้า เมื่อยามปัจฉิมยามแห่งราตรี พระจันทร์ที่สอด สาดแสงสีทอง ทาบทับเงาแห่งหมู่มวลเมฆไม้บดบังอาราม เมื่อยามดึกดาวเคลื่อนเดือนก็คล้อย สายลมดึก พัดมาอย่างแผ่วเบาคลักเคล้าไปกับ กลิ่นหอมอันตลบอบอวนแห่งหมู่มวลบุปผชาติในอาราม พวก ดอกสายหยดหอมกลุ่นระมุนละไมในอาราม พร้อมกับ สายลมทุ่งพัดโชยมาเบาๆ เคล้าคลึงผสมผสานกับกลิ่นแห่ง ใบข้าวและมวลติณชาติ บรรยากาศในยามดึกสงบระงับ สดชื่นแจ่มใส มองดูหมู่พระสงฆ์องค์สามเณร จำนวนมากสี่สิบห้าสิบรูป บางก็กำลังเพ่ง อย่าง แจ่มใสเบิกบานร่าเริงในอาการเพ่งอยู่ บางท่าน ก็นั่งโงกง่วง ต่อสู้กับนิวรธรรม อย่างไม่ยอมแพ้ ยังไงก็ตามก็ยังน่ารักน่า อนุโมทนาน่าสรรเสริญ บางท่านก็ลุกออกไปเดินจงกรม ใน ศาลาท่าน้ำ เป็นการพัฒนาจิตใจ ของตนเองเป็นการเจริญอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาตามทางแห่งพระอริยเจ้าตามรอยแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้า ล่วงเลยมาถึง ตีสี่ ไก่ป่าก็ขัน แว่วมาจากยอดไม้ ไพรพฤกษ์ มาเป็นยกแรกในหน้าฝนนี้ ไก่เขาไม่ค่อยจะขันมาก เขาขันครั้งเดียวครั้งที่สองก็สว่าง บ่งบอก ให้เรารู้ว่า ค่อนคืนแล้วปัจฉิมยามแห่งราตรีแล้ว พยายามปลุก ผู้ที่นั่งง่วงง่วงให้ลุกขึ้นไปเดินจงกรม บางครั้งเราต้องแกล้งดุเอาเพราะไม่ลุก ยังมัวเพลิดเพลินหวานชื่นอยู่ในนิทรารมณ์อันนั้น ก็เป็นเรื่องธรรมดา ในเมื่อ อินทรีย์ยังไม่แก่กล้ายังอ่อนล้า ยังจะต้องปลุกต้องปล้ำยังจะต้องประคบ ประงมประคับประคองช่วยกันแต่บางบางท่าน แจ่มใส นั่งตัวตรง ท่านผู้ที่มีอินทรีย์แก่กล้ามาแล้ว ท่านผู้ที่มีบารมีที่สั่งสมมา พอที่จะคุ้มครองตนเองพอที่จะก้าวหน้าเพลิดเพลินร่าเริงอยู่ในธรรมได้ก็ เบาใจ เสียงนกกาเหว่า ร้องสลับมากับเสียงไก่ป่าแต่มันในหน้าฝนนี่มันไม่มันไม่ร้องกาเหว่ามันไม่คร่ำครวญ แต่มันก็จะร้องบอกยี่ห้อของมันมันขัน เสียงนกยูงในยามกลางคืนบนยอดไม้ที่สูงสูง ในหน้าฝน รู้สึกว่า นกยูงนี้จะบรรเทาอาการร้องลงแล้วไม่เหมือน ในยามเริ่มฤดูฝน ท้ายฤดูร้อนต่อฤดูฝนนั้นเป็นฤดูผสมพันธุ์ออกไข่ นกยูงจะร้องอยู่ตลอดเวลาแต่บัดนี้ ย่างเข้าสู่หน้าพรรษาหน้าฝนแล้ว นกยูงก็บรรเทาเสียงร้อง ของมันลง ความสงบระงับเยือกเย็นลงแห่งความเร่าร้อนของ กามารมณ์ของมัน ได้เข้ามาถึง เสียงกลองดึก จากวัด ในบ้าน ก็ดังขึ้นมา เสียงกลองดึกเคล้ามากับ สายลมทุ่งลมดึก ดังล่องลอยมากับสายลม กลองดึกจากวัดโน้นบ้างจากวัดนี้บ้าง ทำให้ระลึกนึกถึงสมัยโบราณ อาตมามีความรู้สึกระลึกนึกถึงย้อนไปไกล ถึงพระพุทธศาสนา แต่ก่อนนั้นภารตะประเทศคือประเทศอินเดีย ก็คงจะต้องกึกก้องด้วยธรรมเพรีเช่นนี้ แต่บัดนี้หาเป็นเช่นนั้นไม่ พุทธศาสนาได้เกิดขึ้น ที่ชมพูทวีปที่ประเทศอินเดีย แล้วก็ได้เสื่อมลง หมดไปหมดไป ก็ยังเหลือไว้ที่ประเทศไทยเราและก็ศรีลังกาน่าอบอุ่นใจ แต่ประเทศไทยเรานั้นก็ไม่น่า มั่นอกมั่นใจเท่าใดนักในภาวะปัจจุบันนี้ เมื่อได้ยินเสียงกลองดึก ซึ่งพระภิกษุสงฆ์องค์เจ้าในขามสีมาในวัดบ้าน ท่านได้ตีตามประเพณีของลุ่มแม่น้ำโขงอาณาจักรล้านช้างศรีสัตนาคณหุต มันเป็นประเพณีที่ ได้กระทำมาตั้งแต่สมัย อาณาจักรหลวงพระบางหลวงพระบางล้านช้างร่มขาว เป็นการสถาปนาพระพุทธศาสนาภาคสองภาคสามประทับแน่นลงไปสองฟากฝั่งแห่งลุ่มแม่น้ำโขง นครเชียงทอง เชียงนั้นแปลว่าเมืองเมือง ทองนั้นก็คือทองคำ ทองคำนั่นเอง เชียงนั้นแปลว่าเมืองเมืองทองเมืองที่มีแต่ความอุดมสมบูรณ์เหมือนทองคำแต่มีทองนั้นยังไร้ธรรม เมืองนั้นก็ยังคงเป็นเชียงทอง แต่เมื่อมีพระธรรมเข้าไป พุทธศาสนาซึ่งนำโดยพระเจ้าฟ้างุ่ม เจ้าลิ้นการฟ้าตีนแดง นำพระพุทธศาสนา ย้อนขึ้นไปตามลุ่มแม่น้ำโขงจากอินทปัทนคร พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก นั่นเป็นจุด เริ่มต้นครั้งใหม่แห่งเถรวาทพุทธศาสนาประดิษฐานมั่นลงที่เมืองเชียงทอง ต่อมาก็ติดตามไปด้วย พระมหา เทพลังกา แล้วก็อาจารย์ของ พระเจ้าฟ้างุ่ม มหาปาสมันตเถระ ได้นำพระบางจากเมืองอินทปัตถนคร ขึ้นไปประดิษฐาน ที่เมืองเชียงทอง แล้วไปแนะนำพร่ำสอนมหาชนที่เมืองนั้น เมืองเชียงทองซึ่งอุดมสมบูรณ์ด้วยข้าวน้ำโภชนะอาหาร เหมือนกับแผ่นดินทองบัดนี้ ก็กลายมาสู่ความเป็นแผ่นดินธรรม นครเชียงทองคำแมนต้องมาเปลี่ยนชื่อใหม่เพื่อให้สมดุลทางทางธรรมว่า นครหลวงพระบาง เป็นนครหลวงที่ประดิษฐานสถิตมั่นของพระบาง เป็นพระปางประธานพรปางห้ามญาติหรือปางอะไรก็แล้วแต่ยืน ยื่นมือออกมาสองข้าง ปางห้ามบาป <laughs> เมืองนั้นก็เลยสมบูรณ์แบบทั้งทองทั้งธรรม ทั้งนี้และทั้งนั้นก็เพราะความซึมซาบอาบรสในจิตในใจ ของพระเจ้าฝางุ่มมหาราชองค์แรกแห่งราชอาณาจักรลาว การสถาปนาพุทธศาสนาในแนวเถรวาทอีกครั้งหนึ่งเพื่อความมั่นคง สถิตสถาพรเพื่อเกิดความสุขสวัสดี แก่หมู่ มวลมวลมนุษย์และปวงเทพสรรพสัตว์ทั้งหลายนั้น เป็นสิ่งที่ ถือได้ว่าพวกเราโชคดีที่อยู่สองฟากฝั่งแม่น้ำโขง ท่านได้ปรารภกันว่า มีทองคันบ่มีถ้ำเฝ้าสิจานี้เมื่อหอยเถือ มีคำแม่นบ่มีอินอ้อยอ้อยไว้กะบ่ฟัง นครเชียงทองซึ่งก็เหมือนแผ่นดินทอง ชื่อชื่อเก่าของเมืองหลวงพระบางบัดนี้เมื่อมีพระบางอันเป็น สัญลักษณ์ศักดิ์ศรีสักขีพยานแห่งพุทธศาสนาแห่งพระธรรมคำสั่งสอนอันล้ำค่า ได้นำไปประดิษฐานไว้ ก็เปลี่ยนชื่อจากทองธรรมดามาสู่ความเป็นธรรม มีคำว่าหลวงพระบาง ต่อมาก็เป็นอาณาจักรหลวงพระบางล้านช้างร่มขาว ไม่ทิ้งพระ นครเชียงทอง คำว่าเชียงนี้ดังกล่าวแล้วแปลว่าเมืองคนโบราณใช้คำว่าเมือง นี่ออกเสียงโบราณว่าเชียงเชียงใหม่นั่นก็คือเมืองใหม่นั่นเอง ไปสร้างสร้างเมืองใหม่เชียงรายอย่างเนี้ยเชียงตุงเชียงตุงก็คือเมืองธงเป็นภาษา ลาวโบราณ ทางภาคเหนือเมืองเหนือของเรา เมืองเหนือกับ ลุ่มน้ำโขงนี่มีภาษาเดียวกันต่อมาเมืองเหนือนั้นใกล้ชิดกับพม่า วัฒนธรรมทางไทยใหญ่ทางโน้นปนเปกันมากับพม่าคำพูดคำจาก็ค่อยๆเปลี่ยนไปแต่ก็ยังมีเชื้อไม่ผิดกันเท่าไหร่นัก เชียงนั้นแปลว่าเมืองเชียงลวงหล่นลุ่งลั่งลานยานน้ำแพหล้อมระวังตายสัวตาหูคำเสาเศร้าเทศเที่ยวสำเภาอุดมโดยดังดาวดึงฝ่า มีพนังกันหลายทันแถวตาดคนลวงเขาแล่งเสาส่วนสน คำกล่าวนี้บ่งบอกถึงโลเกชั่นสถานที่ตั้งเมืองหลวงพระบางนี้แหละ เอามาเขียนเป็นกรแห่งนิทานชาดกทางธรรมสำหรับซึมซาบอาบรสสู่จิตใจสู่วิญญาณของชุมชนทุกชั้นทุกวรรณะ เชียงลวงหล่นลุ่งลั่งลานยานน้ำแพล้อมระวังตายสัวตา เมืองหลวงล้นรุ่งลังร้านย่าน มันกว้างมันไกล และก็มีน้ำล้อมรอบเป็นป้อมปราการธรรมชาติสำเภาพ่อค้าจากทางต่างเมือง ก็เข้าไปค้าไปขาย ยังบอกว่าน้ำแพล้อมระวังตายสัวตา หงคำเสาเศร้าเทศเที่ยวสำเภา น้ำ ล้อมรอบเป็นป้อมปราการไม่ว่าตอนเย็นตอนเช้า บอกว่าหุงคำเสาเช่าเทศเที่ยวสำเภา คนต่างด้าวเท้าต่างแดนต่างประเทศนำสำเภามาค้าขายล่องมาตามลำน้ำคำกล่าวนี้เป็นการถอดความรู้สึกภาพพจน์ของนครหลวงพระบางออกมา ถ้าเราได้ได้ขี่เครื่องบิน ไปสู่นครหลวงพระบางเราจะเห็นน้ำล้อมรอบและก็มีภูเขาต่างงาน น้ำล้อมรอบแม่น้ำของแม่น้ำคาน น้ำของน้ำคานเนี่ยนะ มันจึงอยู่ในลักษณะที่งดงามมากเลย เพราะนั้นจึงเรียกว่าเมืองเชียงทองเมืองทองที่อุดมสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างดีงามอุดมสมบูรณ์เหมือน ทองเหมือนคำ แต่ความอุดมสมบูรณ์ที่มีแต่ทองแต่คำนั้น มันให้ความสะดวกสบายอยู่เย็นเป็นสุขทางกายต่อมาก็จะเกิดปัญหาเบียดเบียนแข่งแย่ง แย่งชิงซึ่งกันและกันถ้าหากขาด ความสำนึกรับผิดชอบบาปบุญคุณโทษในจิตในใจความเมตตาปราณีเสื่อมสูญไป สิ่งนี้เรียกว่าธรรม มีทองแต่ไร้ธรรม ทองนั้นก็จะอยู่ไม่ได้ จะกลายเป็นสิ่งที่ ยื้อแย่งแสวงหาเข็นฆ่ากัน ถ้าหากมีธรรมแล้วทองจึงจะอยู่ได้ ทั้งอุดมสมบูรณ์ภายนอกสดชื่นแจ่มใสสงบเยือกเย็นภายใน เศรษฐกิจสังคมและจริยธรรมสมดุลกัน แผ่นดินธรรมแผ่นดินทองในนครหลวงพระบาง ยืดยาวมาสองลุ่มแม่น้ำโขง ตั้งแต่พงสาลีไปยันศรีธันดร ตั้งแต่เชียงรายไปจนถึงเมืองอุบลสองฟากฝั่งเหล่านี้ เชียงรายเชียงใหม่ลงมา ล้วนแต่ได้รับอานุภาพแห่งธรรม เพราะเหตุนั้นตรงนี้จึงเป็นดินแดนแห่งแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองมาตลอด แม้ว่าจะมีอาการรบราฆ่าฟันกันก็ไม่เลวร้ายถึงกับเผาบ้านเผาเมือง ไม่มีร่องรอยแห่งความรุนแรงแข็งกร้าวอะไรเลย แถบๆนี้จึงเป็นดินแดนแห่งแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง ประเพณีวัฒนธรรม ตั้งแต่เกิดจนตายจึงผูกพันอยู่กับหลักธรรมของพระพุทธศาสนาระบบชีวิตและระเบียบสังคม จึงตราออกมาเป็นฮีตสิบสองคลองสิบสี่จารีตประเพณีหน้าที่ ที่จะต้องทำที่จะต้องประพฤติปฏิบัติอันประกอบไปด้วยธรรม ไม่ว่าจะเป็นของพระราชามหากษัตริย์ ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ที่จะต้องทำของพระสงฆ์องค์เจ้า ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ที่จะต้องทำของ บุคคลโดยทั่วๆไป สิ่งเหล่านั้นเรียกว่าคองหรือคันรองของชีวิต สถิตแนบแน่นอยู่ในหลักธรรมแห่งพระพุทธศาสนา เพราะนั้น การตีกองดึกการตีกองแรงนั้นเป็นเสียงแห่งศีลแห่งธรรม เรียกว่าธรรมเพรี เสียงกองอันประกาศก้องแห่งศีลแห่งธรรม วันพระมาถึงวันนี้เสียงตีกองดึกมาตั้งแต่ตีสี่ เคล้าคลึงมากับสายลมทุ่งลมดึกอันเอื้อยอ่อยสงบงามเยือกเย็น เมื่อได้ยินได้ฟังแล้วก็เกิดความปรีติปราโมทย์คิดถึงบรรพบุรุษผู้สรรสร้างอาณาจักรอันประกอบไปด้วยศีลด้วยธรรม ย้อนไปไกลถึงพระโสนอุตตรโสนุตตราทั้งสององค์ นำพุทธศาสนาข้ามฟ้าข้ามทะเลมาจากดินแดนภรตชมพูทวีปสู่สุวรรณภูมิ พวกเราทั้งหลายระลึกถึงปรารภถึงเป็นประจำในดินแดนสุวรรณภูมิใน ในลุ่มแม่น้ำโขงจึงมีคำสวดคำกล่าวอยู่เป็นประจำโสนุตตลาปีสาเจนิทมิทวาพมมาชลังอาเทเสยงเอเตสเพยขาปลายันตัวกาสธาจภุมมาทา เทวนาคามหิทธิกาปุญญังโนนโมทันตุจีรังละคันตุสาสนังอากาสถาจภุมทา เราพูดเราสวด พ่อแม่บรรพบุรุษของเราบูรพาจารย์ของเราลุ่มแม่น้ำของเนี่ย ท่านได้ระลึกถึงอันนี้อยู่เป็นประจำเวลาสวดเวลาอะไรก็ปรารภความเป็นมา โสนุตตราพระโสนอุตตระ ที่นำพุทธศาสนามาเรามักจะได้ยินสุวรรณภูมิงขันตวาโสนุตตระในสุวรรณภูมินี้ พระโสนอุตตระได้นำพุทธศาสนา เข้ามาปีสาเจนิทมิทวาพมมาชาลังอาเทเสยุง แสดงหลักพระธรรมพรหมชาลสูตรต่อต้านกับความเห็นอันผิดผิดพูดผีปีศาจผีสางคางแดง ซึ่งแต่ก่อนนั้นบรรพบุรุษของเรายังไม่มีพุทธศาสนาเราก็นับถือศาสนาทางด้านวัตถุนิยมที่เห็นตนเห็นตัวคือพ่อแม่ ปู่ย่าตายายตายไปก็เอามาเลี้ยงว่าเป็นผีบ้านผีเรือนผีเมืองเสื้อเมืองพระทรงเมืองอาฮักหลักเมือง อะไรต่างๆพวกนี้ เมื่อพุทธศาสนาเข้ามาก็เอาพวกนี้ออกไปไว้ห่างๆแต่ก็ไม่ได้ดูถูกดูแคลน แล้วก็หันหน้าเข้าสู่พระรัตนตรัยปีศาเจนิทมิทวาขับไล่ ขับไล่ปีศาจทั้งหลายเหล่านี้ออกไป พรหมาชาลังอาเทเสยยงด้วย พรหมชาระ สูตรที่แสดงลงไป พรหมชาละชาละนั้นแปลว่าแปลว่าตะข่าย แปลว่ามองแปลว่าตะข่าย ภาษาอีสานมามองมองใส่ปลา พรหมชาระพรหมชาลังแปลว่าข่ายสำหรับดักพรหม อย่าว่าแต่ผีสาง คางแดง ยักษ์ทั้งหลายเลยที่ยิ่งกว่ายักษ์ยิ่งกว่าผียิ่งกว่า เทวดาชั้นต่ำๆในชกามาพจรนู่นน่ะแม้แต่พรหม บนพรหมทั้งสิบหกชั้นหรือ เหนือขึ้นไปถึงอรูปพรหม ก็ยังหนีไม่พ้นพรหมชาละพรหมนี่จะถูกข่ายดักหนีไม่รอดต้องยอมแพ้ จึงบอกว่าพรหมชาลังอาเทเสยุงเอเตสเพยขา ปีศาภูตาปรายันตุผีทั้งหลายยักษ์ทั้งหลาย ปีศาจทั้งหลายถอยไปนะถอยไปไม่ฉะนั้นจะถูกข่ายตายอยู่ตรงนี้นะ อะไรทำนองเนี้ย คำกล่าวนั้นเป็นคำกล่าวคำสวดที่เชิดชูบูชาพระพุทธศาสนาหลักธรรมอันประเสริฐ คนโบราณของเราจึงแต่งตั้งเป็นปกรณ์ขึ้นมาตั้งแต่บุรพาจารย์ในลุ่มน้ำของ เพื่อพากันสวด ระบบชีวิตระเบียบสังคมฮีต สิบสองของสิบสี่ฮีตหนีของเจียงฮีต พ่อของแม่ฮีตปู่ของยาฮีตตาของยายฮีตไผ่ของเคย ฮีตเจ้าของขุน ฮีต พระของสงฆ์ฮีตวัดของวาฮีตไห่ของนาฮีตปีของเดือน มีมาเสร็จเรียบร้อยอาศัยหลักธรรมในทางพุทธศาสนา เป็นคองอันหนึ่งของพระสงฆ์องค์เจ้าในลุ่มแม่น้ำโขงนี้ ถึงวันโกนถึงวันพระมาตอนเย็นจะต้องตีฆ้องตีกลองเป่าประกาศให้ชาวบ้านได้รู้เตือนจิตสกิดใจว่าวันพระมาถึง ในยามดึกดึก พอสมมาพาควรตีสี่นี่ก็ตีสามมหาตีสี่นี่ก็ให้ตีกลองดึก เพื่อปลุกสำนึกของมวลชนผู้ได้ยินได้ฟังว่านี่นะเสียงแห่งศีลแห่งธรรมเสียงแห่งศาสนายังคงอยู่นะ วันนี้เป็นวันพระนะวันนี้อย่าไปก่อกรรมทำเข็ญก่อเวรสร้างกรรม วันนี้เป็นวันที่จะต้องกระทำคุณงามความดีวันนี้จะต้องเป็นวันที่ระลึกนึกถึง หลักธรรมคำสั่งสอน อันจะเป็น บรรทัดฐานแห่งการดำรงอยู่ดำเนินไปของชีวิตให้มันดีมันงาม ถ้าวันนี้ท่านทำอะไรไม่ได้เลย ท่านจะไปทำดีคุณงามความดีอย่างอื่นไม่ได้ก็ขอร้องวันนี้ให้หยุดทำชั่วเสียนะ อย่าทำเลยอย่าทำบ่อยๆเลยถ้าเคยทำก็หยุดมันเสียสักวัน หรือถ้าท่านพอจะปีกล้าขาแข็งขึ้นมานิด ทางจริยธรรมที่มันมีพลังอยู่ในจิตในใจนอกจากเว้นชั่วแล้ววันนี้ก็หัดทำดีนะ กุศลสูปสัมปทา ทำอะไรที่มันจะดีได้เก็บเล็กผสมน้อยร้อยรัดเป็นพุ่มพวงแห่งคุณงามความดี อย่าประมาท เลี้ยงดูบิดามารดาของท่านที่บ้าน มีอาหารมีอะไรเพึงจะให้พ่อให้แม่กิน หามาให้ท่านเถิดวันนี้ไม่มีอะไรจะเลี้ยงเลี้ยงจิตเลี้ยงใจท่านด้วยถ้อยคำพูดจาไพเราะอ่อนหวานประสานจิตใจของผู้เป็นพ่อเป็นแม่ผู้มีบุญมีคุณ สำนึกถึงสิ่งที่ไม่ดีไม่งามได้ล่วงล้ำก้ำเกินสารภาพความจริงขอโทษ จากท่านจะกระทำสิ่งที่ท่านปรารถนาข่มจิตข่มใจกระทำ ถ้าหากสิ่งนั้นมันเป็นความปรารถนาเป็นความดีความงามอย่างนั้นก็ชื่อว่าเป็นความดี เราได้หล่อเลี้ยง จิตเลี้ยงใจของท่าน เลี้ยงกายคงเลี้ยงไม่ยากเท่าไหร่นักหรอก พ่อแม่ที่แก่เฒ่าอยู่ที่บ้าน กินก็ไม่มากเหมือนเด็กเหมือนคนหนุ่ม กินข้าวกินปลาก็กินนิดๆหน่อยๆฟันของท่านก็หลุดก็ร่วงแล้วกิน กล้วยน้ำว้ากินแตงโมกินอะไรไปนิดๆหน่อยๆก็อิ่มแล้ว แต่จิตใจของท่านยังคงหิวโหย หิวโหยคุณงามความดีของลูก หิวโหยถ้อยคำอัน อ่อนหวานนิ่มนวลจากลูกที่จะพูดกับท่าน ท่านเป็นพิษในจิตในใจเมื่อได้ยินถ้อยคำกระโชกโหกหากถากถางกิริยาอาการแข็งกระด้าง ไม่เชื่อถ้อยฟังคำของท่าน นั้นเป็นความขื่นขมระทมทุกข์ซึ่งไม่มีสิ่งใดจะเปรียบเหมือนและเป็นการกระทำบาปที่ลึกซึ้งที่สุดกระทำได้ง่ายแล้วยังเป็นบาปที่มากอีกด้วย ไม่มีบุญอะไรที่จะ ทำได้สะดวกสบาย เท่ากับการทำบุญกับพ่อกับแม่ เพียงแต่ถ้อยคำที่ไพเราะอ่อนหวาน การกระทำตามคำสั่งสอนของท่าน ซึ่ง ก็อยู่กับท่านอยู่กับเราอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่อ่อนแต่ออก นั่นมันเป็นบุญที่สุดแต่ก็ไม่มีบาปอะไรที่จะ กระทำขึ้นมาได้อย่างง่ายดายเท่ากับการกระทำบาป อยู่กับพ่อกับแม่ เพราะพ่อแม่นั้นเป็นอากร แห่งคุณงามความดีเป็นที่หลั่งไหลลงรวมแห่งคุณงามความดีของลูก และก็เป็นอากรแห่ง บาป เมื่อสามารถกระทำบาปหยาบช้าเบียดเบียน ต่อจิตต่อใจของผู้มีพระคุณได้อย่างนั้นแล้ว ก็ไม่ต้องเป็นห่วงว่าจะทำแก่คนอื่นแก่โลกได้ คนที่กระทำไม่ดีไม่งามกับพ่อกับแม่ของตนเอง ได้อย่างง่ายดายนั้นเป็นบุคคลที่ โลกไม่ให้ความไว้วางใจเลย เราทั้งหลายจะต้องมาคิดให้ดีๆว่านั่นเป็นสิ่งที่พระศาสดาท่านสอน ในโลกนี้ไม่มีอะไรอีกแล้วที่จะ เป็นที่รัก เสมอด้วยลูกสำหรับแม่ความรู้สึกที่มีต่อลูกนั้น มันละเอียด อ่อนละมุนละไมเกินที่จะเปรียบปานด้วยสิ่งใดๆทุกครั้งที่แม่มองดูลูก สายธารแห่งความรัก ได้หลั่งไหลออกมาจากทางจักษุทวารอย่างเด่นชัด ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ถ้อยคำที่ลูก เปล่งออกมาไม่ดีไม่งาม แม่ไม่โกรธแต่น้ำตาแม่มันไหล พ่อไม่โกรธแต่น้ำตาของพ่อมันไหลเพราะความดีที่ทุ่มเทให้ทางจิตทางใจนั้น ผลลัพธ์มาอย่างนี้ซะแล้วก็อดที่จะกลั้นไว้ไม่ได้ สำหรับมารดานั้นไม่มีการมองสิ่งใดที่จะเป็นสิ่งที่ชื่นชูใจ เหมือนกับการได้มองดูลูกตั้งแต่ลูกเกิดมาเล็กๆจนโตไปมีเย้ามีเรือน แม้จะตายยังไม่สามารถจะหลับตาลงได้ถ้าไม่ได้มองเห็นลูกคนสุดท้ายที่เป็นห่วง ไม่มีการฟังเสียงสิ่งใดที่จะสนอโสต ระรื่นหูเสมอเหมือนด้วยการฟังเสียงของลูกน้อยๆไม่มีสัมผัสใดๆที่จะนำความ ซาบซ่านมาสู่สรีระร่างกายและดวงใจเสมอด้วยการได้อุ้มได้สัมผัสลูกเขาเคลียหยอกเย้าลูกของตนเอง เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ท่านจึงเรียกว่าบ่วงผูกมัดจิตใจของแม่ไม่มีวันที่จะ ปลดปล่อยให้หลุดไปได้ ปุตตังคีเว ลูกเสมือนเชือก ผูกคอคนโบราณบอกว่าเชือกผูกคอปอผูกศอก จะชั่วก็ลูกจะเสียก็เลือดจะเฉือนจะเชือดทิ้งอย่างไรก็ไม่ได้ แต่ถ้าลูกได้กระทำคุณงามความดี พูดจากับพ่อแม่ด้วยถ้อยคำสุภาพอ่อนหวานไพเราะอ่อนโยน กระทำตามสิ่งที่ท่านปรารถนาให้กระทำ เว้นสิ่งที่ท่าน ขอร้องให้เว้น แม้สิ่งนั้นเราไม่อยากทำก็ข่มใจเราเพื่อทำตามท่าน นั้นก็ชื่อว่าเลี้ยง เลี้ยงบิดามารดาเลี้ยงทางจิตเลี้ยงทางใจ ไม่กระทำจิตใจของท่านให้ชอกช้ำระกำขมขื่นมองหมาง ในวันพระเมื่อยามได้ยินเสียงกลองดึกกลองแรงมา ให้ระลึกถึงสิ่งเหล่านี้อย่างนี้ก็ชื่อว่าท่านได้เว้นชั่ว เว้นสิ่งที่พ่อแม่ห้ามไม่ให้ทำนั่นแหละเป็นการเว้นชั่วอยู่ในตัว และก็ยังเป็นการกระทำคุณงามความดี